รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ m i X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะบอม
สวัสดีครับพี่เผยครับ เจอกัน 2 คนแบบนี้นะครับ แน่นอนงานมอเตอร์โชว์กลับมาอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไม่เสียเวลานะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเรากลับมาดูกันว่า ใครมีอะไรน่าสนใจมากกว่ากัน
มาที่บูธของ Isuzu กันบ้างนะคะ รถยนต์เนี่ยหลากหลายนะคะ แล้วก็น่าสนใจทุกรุ่นเลย ให้พี่ท็อปเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าค่ะว่าไฮไลท์เลยของงานมอเตอร์โชว์นี่คือคันไหนคะ
คือวันนี้นะครับเราเขาเรียกว่าเรามีโครงการ Isuzu Trusted Buddy กับ Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย Isuzu เราเนี่ยอยู่เคียงคู่กับสังคมไทยมานานมาก 60 กว่าปีแล้วนะครับซึ่งในปีนี้เราก็นำเขาเรียกว่ารถของ
ค่ะ
Isuzu เราก็คือรถมังกรทอง TFR นะครับมา
ค่ะ
restore แล้วก็นำเครื่องมือใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ใส่เข้าไปในรถคันนี้นะครับเป็น body เดิมนะครับเป็นรถเดิมๆโครงแชสซีเดิม
ค่ะ
แต่ว่าเอาเครื่องยนต์ 2.2 พร้อมเกียร์ใหม่ใส่เข้าไปในรถคันนี้
ก็จะมีความเฟี้ยวมากยิ่งขึ้น่ค่ะ
ใช ใช่ก็คือเหมือนกับว่าคลาสสิกแต่ว่า modern เนี่ยมาดูว่าคันนี้ได้ยังไง
แล้วคันนี้ล่ะคะ
นอกจากรถตัวเดิมคลาสสิกแล้วเนี่ยก็จะเป็นรถรุ่นใหม่เราที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถ
ค่ะ
Mu X RS นะครับตัวนี้ 2.2 Max Force นะครับรุ่นใหม่ของเรา
ค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าทำมาใหม่หมด รวมทั้งมีเกียร์ 8 speed นะครับที่รองรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยได้อย่างเหมาะสมเหมาะเหม็งกันเลยนะครับนอกจากรุ่น standard แล้วเนี่ยเราก็จะมีรถแต่งด้วยเวกมีทั้งแต่งเป็นเรื่องสปอร์ตออฟโรดนะครับ V-Cross เรามีการแต่งแบบจัดเต็มนะครับเป็น 4x4 เต็มที่เลย หรือว่าเป็นหัวเดี่ยวหรือ Spark เนี่ยเราแต่งแบบโหลดให้ทุกท่านได้ชมด้วยว่ารถมันรถหัวเดี่ยวแต่งแล้วมันก็สวยดีเนาะ นะครับ
พูดง่ายๆว่าชอบแบบไหนเนี่ยมีให้เลือกหมดเลย
ใช่เรามีแบบหมดเลยถูกต้อง
แล้วถ้าสนใจอยากจะซื้อมีโปรโมชั่นไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนไว้นะครับ ปีเรามีโปรโมชั่นหลายแบบนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านใดสนใจอยากได้แบบไหนนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนนานนะครับ ก็มาคุยกันได้
ค่ะนอกเหนือจากเลือกซื้อรถแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอะไรอีกคะที่บูธ
ท่านใดที่จองรถในงานนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นกันเลยว่าบัตรกำนัลครับของอีซูซุเรานะครับบัตรกำนัลมูลค่า 22,000 บาทนะครับ เรามีการจับทุกวันนะครับ รวมแล้ว 56 รางวัล ก็รวมมูลค่าก่อนล้านกว่าบาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจองรถในงานนี้ได้เลยครับร่วมสุขกันได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สำหรับ Toyota นะคะ ปีนี้ค่ะนำรถทุก segment มาโชว์ แล้วก็มีการตกแต่งที่หลากหลายด้วยนะคะ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Camry Yaris หรือว่า Champ ก็ตาม ที่สำคัญเขาเน้นบริการหลังการขายด้วยค่ะ
คอนเซปต์การจัดงานปีนี้ของ Toyota เป็นคอนเซปต์ Move Your World นะครับ Move All Opportunity นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนโลกของคุณขับเคลื่อนทุกโอกาสให้เป็นจริงครับ ปีนี้ Toyota เนี่ยจัดแสดงรถเนี่ยหลากหลายรุ่นมากนะครับ มีทุก line-up ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับ เอาหลักๆเลยอย่างไฮบริดนะครับ ตัว Mid Size Sedan นะครับยอดขายอันดับหนึ่งนะครับก็คือตัว All New Camry นะครับสำหรับไฮบริดSUV นะครับอันดับหนึ่งเลยก็แน่นอนฮะ Yaris Cross Corolla Cross Corolla Altis Hybrid นะครับ MPV สุดหรูนะครับ Alphard Vellfire เราก็มีมาแสดงด้วยครับ ส่วนถ้าเป็นพวกรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เนี่ย Revo ตอนนี้เรามาแทบจะครบทุกรุ่นนะครับ Toyota Fortuner นะครับเรามาครบทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Leader Legender Kia Sport นะครับแล้วก็มีชุดแต่ง Wide Body นะครับพร้อมล้อแม็กอลอยแต่งพิเศษจาก Lenso นะครับส่วนรถยนต์นั่งนะครับแน่นอนฮะรถยอดฮิตก็ซีดานยอดนิยม Talk of the Town นะครับ Yaris Ativ รุ่น Special Edition นะครับ Yaris Ativ Nightshade มีโชว์อยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็รถยนต์ 7 ที่นั่ง Toyota Veloz นะครับจริงๆ อยากให้ทุกท่านมาที่งานนี้เพราะว่าดีลของเราทีมเราปีนี้บอกว่าทุกคันมั่นใจไปสุดทุกดีลกับ Toyota นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณภาพรถนะครับความไว้วางใจ ในศูนย์บริการนะครับดีลที่คุ้มค่าแล้วก็ศูนย์บริการทั่วประเทศท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับมีดีลพิเศษนี้ให้นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ให้ความไว้วางใจนะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ไฮบริดนะครับตอนนี้นะครับไฮบริดทุกรุ่นนะครับรับฟรี Toyota Smart Plan นะครับเป็นแพ็กเกจเช็คระยะตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรนะครับขยายรับประกันสูงสุดถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับเมื่อท่านเข้าเช็ครถยนต์ตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับขยายเวลาการรับรองแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีนะครับและรับประกันระบบไฮบริด 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับส่วนรถยนต์รุ่นอื่นๆพิเศษเนี่ยอยากให้มาดูนะครับโอ้โหดาวต่ำดอกเยอะแยะไปหมดนะฮะอัตราถือว่าพิเศษสุดนะครับให้ท่านสามารถออกรถได้ง่ายๆอยากให้มาที่บูธเราครับ
ส่วนในบูธของ Honda ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทคโนโลยีไฮบริดนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า eHEV นี่คือสิ่งที่ Honda ภาคภูมิใจนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังผู้บริหารของ Honda กันค่ะ คุณรัชนีค่ะ
สำหรับงาน Motor Show 2025 ในปีนี้นะคะ ทางบูธ Honda ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ และในปีนี้นะคะ เราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Honda EN1 นะคะ SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100%ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ 1,199,000 บาทค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ กับรุ่น Honda City Hatchback Driver ใหม่ค่ะ ในราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ 829,000 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมากับรถรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ eHEV Full Hybrid ค่ะ ในรุ่น City Civic Accord HRV และ CRV ค่ะ และรุ่น Turbo ในรุ่น City และก็ Civic ด้วยนะคะ และในส่วนของโปรโมชั่นค่ะ ในครั้งนี้นะคะ Honda มาพร้อมกับโปรฮอตรุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ Honda ได้โดยง่ายค่ะ ท่านสามารถเลือกนะคะรับเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ มาพร้อมกับ Honda Exclusive Care ค่ะ และฟรีประกันชั้น 1 ค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นดาวน์น้อยผ่อนสบายกับ Honda Double Smile Plus นะคะ ค่ะดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะกับผลิตภัณฑ์ Honda ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 6 เมษายนค่ะ
มาที่บูธของ Mazda นะคะ รถสวยๆ 2 คันค่ะอยู่บนเวทีนะคะ เราจะคุยกับคุณทีกันค่ะ คันแดงก่อนเลยค่ะคุณทีความพิเศษถึงได้อยู่บนเวทีเนี่ยคืออะไร
ครับ ตัวนี้เป็นรถต้นแบบเป็น Sport Compact ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100%นะครับ ชื่อ Iconic SP นะครับเป็นแบรนด์ไอคอนของ Mazda นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในฝากระโปรงเนี่ยเป็นเครื่องยนต์โรตารี่แบบ 2 โรเตอร์ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ใช่
แล้วคันนั้นล่ะคะ
ชื่อ Mazda 6e หรือ Mazda 6e นะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100%ซึ่งพัฒนาขึ้นมาโดยให้เกิดจินไบไต feeling
แล้วรถรุ่นอื่นๆล่ะคะ ตอนนี้ของ Mazda ตัวไหนขายดีตัวไหนอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูบ้างคะ
ครับ ครับ ตัวที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับก็เป็นตัวใหม่ด้วยก็คือ Mazda 2 New Mazda 2 Essential นะครับเป็นการปรับอุปกรณ์และลดราคาปรับราคาลงมา เพื่อให้เราเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ยังมีนะครับตัว Mazda MX-5 หรือ MX-5 นะครับ เป็นรถ MX-5 รุ่นครบรอบ 35 ปี มีจำนวนจำกัด แล้วก็มี Serial Running Number นะครับ เป็นการตกแต่งพิเศษทั้งภายนอกและภายในนะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกที่บูธ Mazda ในปีนี้เช่นกัน
สำหรับคนที่สนใจรถ Mazda มีโปรโมชั่นพิเศษไหมคะ มางานมอเตอร์โชว์
โปรเยอะมากนะฮะผมคิดว่าปีนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นที่เยอะที่สุดนะที่ Mazda เคยทำมาแล้วนะครับมีทุกรูปแบบเลยตั้งแต่ดอกเบี้ย 0%ตั้งแต่ช่วยดาวน์นะครับตั้งแต่เรื่องของ Worry Free Maintenance 5 ปี Roadside Assistance ช่วยเหลือฉุกเฉินมีทุกอย่างเลยนะครับ อยากให้เข้ามาที่บูธจริงๆ เรามีรายละเอียดเยอะมาก แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็น timing ที่เหมาะสมที่สุดในการออกรถในยุคปัจจุบันนะครับอยากเชิญชวนที่บูธ Mazda จริงๆครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
มาที่บูธของนิสสันนะคะ โดดเด่นเลยค่ะ คันนี้อยู่บนเวทีนะคะ ต้องให้คุณอจิมาอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าความพิเศษของรถคันนี้อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ รถคันนี้นะคะคือ All New Nissan Serena e-Power นะคะ เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งขนาดกลาง การันตีเลยนะคะ ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ จากประเทศญี่ปุ่น เหมาะสำหรับทุกกิจกรรมของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเป็นหมู่คณะ มาในภายใต้นิยามคำที่ว่าความสนุกที่ใช่ความสบายที่ชอบนะคะ มากับระบบเทคโนโลยี e-Power นะคะ เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ของนิสสัน คอนเซปต์ต่างๆ ยังคงเดิมนะคะนิสสันเซเรนาก็คือ Big Easy Fun คือมีห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวาง เบาะที่นั่งนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ถึง 13 รูปแบบประตูสไลด์อัตโนมัติ hands-free ทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนประตูท้ายนะคะสามารถเปิดได้ 2 ระดับ Dual Back Door นะคะ และเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมากับระบบความปลอดภัยรอบคันเลยนะคะ
รุ่นอื่นๆล่ะคะที่นำมาแสดงเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างที่ได้รับความนิยมหรือว่าน่าสนใจค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าทุกรุ่นเลยค่ะที่เราเอามาจัดนะคะ ก็มีอย่างที่รู้กันนะคะ ก็คือ Nissan Serena นะคะ Nissan Kicks e-Power นะคะ Nissan Almera Nissan Navara แล้วก็ Nissan Terra ค่ะ มีข้อเสนอสุดพิเศษเลยนะคะ ในแคมเปญ Say Yes ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%หรือผ่อนนานถึง 96 เดือนเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเดิมนะคะ เป็นลูกค้านิสสันเดิมสามารถรับส่วนลดสูงสุดได้ถึง 30,000 บาทค่ะ ติดต่อกับพนักงานเจ้าหน้าที่เราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 เนี่ยนะครับ ตรงมาที่บูธของ Mitsubishi เลยครับ เพราะมีความน่าสนใจหลากหลายอยู่ในบูธของ Mitsubishi ครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างเจ้า Mitsubishi X-Force นะครับ รถยนต์อย่าง Mitsubishi Xpander HEV ที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือรุ่น Play ครับ มีการตกแต่งใหม่นะครับ หน้าตาดูสวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี Mitsubishi Xpander ที่เป็นรุ่น Cross ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับในตัวของ Pajero Sport แล้วก็ All New Mitsubishi Triton ก็มีให้ได้สัมผัสกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มางานมอเตอร์โชว์อย่าลืมแวะมาที่บูธของ Mitsubishi นะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับผู้บริหาร แล้วก็ชมในบูธของ Mitsubishi กันครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับคุณสาโรจน์มาอาจเลิศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บูธมิตซูบิชิครับ
เอาว่ารวมๆก่อนมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่ปีนี้
ก็ปีนี้จริง ๆ มาทุกรุ่นแต่ไฮไลท์ของมันก็คือตัว
ครับ
X-Force HEV นะครับ
ครับ
และอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Xpander Play ซึ่งเป็นรถที่ตกแต่งมาจากโรงงานนะครับ
เป็น Limited Edition
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น HEV ทั้งคู่
ใช่ครับ
แต่ว่าใครที่จะมาดูนะครับในส่วนของ Pajero Sport นะครับหรือว่า All New Mitsubishi Triton ก็สามารถที่จะมาชมได้นะครับมีจัดแสดงไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถามถึงเรื่องของแคมเปญก่อนครับพี่สาโรจน์หลายคนบอกอยากเป็นเจ้าของ
ก็
<laughs> มีอะไรแคมเปญมั่ง
วันนี้เราจัดแสดงรถสำหรับลูกค้าทั่วๆไปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีข่าวเรื่องของโปรโมชั่นนิดนึง ลูกค้าที่ตัดสินใจจองนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคม
ครับ
นะครับ และรับรถภายในวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ยจะได้รับบัตรกำนัลพิเศษจากเครือโรงแรมเซ็นทารามูลค่า 10,000 บาทนะครับ
อืมครับ
และลูกค้าเก่ามิตซูบิชิอันนี้พลาดไม่ได้นะครับ ก็มีโปรแกรม Mitsubishi Family นะครับ ได้รับส่วนลดนะครับ 30,000 บาท แล้วก็สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ M-Drive ก็คือแอปพลิเคชันของ Mitsubishi Motor
ครับเป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่อยากให้มีเอาไว้ครับลูกค้า Mitsubishi ต้องมีเลยครับคนที่ยังไม่ซื้อรถก็ไปลงไว้ก่อนได้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดเงื่อนไขข้อเสนอสุดพิเศษต่างๆจากทาง Mitsubishi ครับวันนี้ขอบคุณพี่สาโรจน์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่บูธของ Mercedes-Benz ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับก็มีความน่าสนใจหลายอย่างด้วยกันนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของ Mercedes-Benz ประเทศไทยครับคุณอัดบุญยประสิทธิ์ครับสวัสดีครับพี่ดอมครับ
สวัสดีครับ แนะนำสักขนาดนั้นเขาจะเชื่อไหมครับว่าสภาพนี้เป็นผู้บริหาร
ผู้บริหารครับแต่ผมถามก่อนเลยมา งานคราวนี้ผมเห็นทำไมต้องใส่ FWB กันหมดเลยครับ
มันเป็นคอนเซปต์เรื่องของเรื่องว่า
ครับ
เรามีไอ้คอนเซปต์ที่บอกว่า match your passion passion for Benz อะไรทั้งหลายแหละใช่ไหมครับไอ้ FWB เนี่ยจริงๆ เป็นไอเดียที่ได้มาจากทางฝั่ง agent ด้วยว่าเฮ้ยคนที่จะ ป่าวประกาศไปในเรื่องของเบนซ์เนี่ยก็คือลูกค้าเบนซ์เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าเบนซ์แล้วคุณชวนเพื่อนมาซื้อเบนซ์เนี่ยเรามีแบบข้อเสนอพิเศษให้นะมีแบบไอ้นู่นไอ้นี่ให้อะไรเงี้ยก็
อืม อ๋อ
เหมือนกับเป็นเพื่อนชวนเพื่อนมาเราก็เลยทำเป็น FWB
ก็มี benefit ให้ มีข้อเสนอ มีแคมเปญพวกนี้ให้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ ในบูธปีนี้ครับพี่ดอม มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
แม่มีอะไรน่าสนใจก็มีที่เพิ่งเปิดตัวไป 3 รุ่นนะครับ
AMG
ก็เป็น AMG 3 รุ่นเลย
ครับ
ไอ้เจ้า 3 รุ่นนี้ก็คือ G-Class G63 นะครับตัวใหม่ไอ้ตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือตัวเสา A
ครับ
มันจะแบบมนละ
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ลู่ลมนะครับส่วน
ครับ ฟังก์ชันอื่นๆ
AMG ตัวอื่นเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็น GT 63 SL 55อะไรเงี้ยเอามาเปิดตัวพร้อมกันแต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับบูธในวันนี้ก็คือ
ครับ
ราคาทุกอย่างเนี่ยเป็นราคาเริ่มต้นเพราะว่า Mercedes-Benz เนี่ยนำเสนอโปรแกรมที่เรียกว่า Manufacture
ครับ
ไอ้ Manufacture เนี่ยก็คือเหมือนกับโปรแกรมที่เป็น bespoke config รถได้ นั่นหมายความว่ารถ AMG เนี่ย มันมีสีให้เลือกสีภายนอกให้เลือกเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย50 สีขึ้นไป
ถึงเลย
สีภายในให้เลือกอีก 20 กว่าสี
โอ้
ถ้าจะ config ให้เป็นบอมเลยที่จะไม่เหมือนใครเลยมากกว่าล้านแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะนำเสนอในลักษณะที่ว่าเป็นราคาเริ่มต้นเช่นอย่างคันนี้18ล้าน8ถ้าเป็น
ครับ
GT เนี่ย15ล้าน9แล้วถ้าเป็น SL เนี่ย14ล้าน
อื้อหือ
9ครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ของงานในปีนี้
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เพราะฉะนั้นตัดข้อกังวลทั้งหมดออกไปนะครับ สุดท้ายให้พี่ดอมฝากถึงคุณผู้ชมหน่อย คนที่มาเยี่ยมที่บูธ Mercedes-Benz ในงานมอเตอร์โชว์ก็ดี หรือไปที่ศูนย์บริการโชว์รูมของ Mercedes-Benz ก็ดีครับ
ก็จริงๆแล้วถามว่า อยากจะให้แวะมาที่ <coughs> งานมอเตอร์โชว์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่ในใจแล้วเนี่ยข้อเสนอทุกอย่างเหมือนกันแวะไปที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการได้เลย
มีแคมเปญเดียวกันทั้งหมด
ครับผม
นะครับไงวันนี้ขอบคุณพี่ดอมมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่บอมครับ
ใหม่ m i X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
มาที่บูธของ Porsche กันบ้างนะคะ เราจะคุยกับผู้บริหารคุณไมเคิลค่ะ Michael, please tell us about these two cars on stage here. Let's start with the 911. What is special about this car?
Well, this is a very special car indeed. It's the first 911 with T hybrid technology. So we are basically electrifying the 911 for the very first time in the history of the Porsche 911 that has been already built since 1963.
So does it help with energy saving or is it just purely for performance?
It is focusing more on performance. Of course, the cars are already super efficient. But this was not the main focus here for the 911. Main focus was really on performance. So giving you basically a bit like in Formula One, a boost button inside the steering wheel where you will get additional power, which brings the overall power of the new 911 to over 541 horsepower.
Wow.
So this is really a region where you usually only find in the previous generations a 911 Turbo that would exceed like the 500 horsepower range.
Wow.
Now you have it in the 911 GTS T Hybrid.
Right. What about the Taycan? Tell me about this car.
The Taycan, of course.
Yes.
Yes, this is now the second generation. We also just introduced it during the second part of last year. And Taycan is our first full electric model that we have introduced back in 2015 with the Mission E. That was the concept car. And the car had such a great feedback that Porsche has decided to make a serious production car of the Taycan. And it was instantly a huge success when it came into the markets in 2019. It was a global success, and also here in Thailand, people love it.
For anyone interested to own a Porsche, do you have any special offer for people who come to the motor show?
Well, yeah. I mean, at Bangkok International Motor Show, of course, we have something special for our clients, for our visitors. Whoever comes here, please ask our sales team. They will be able to share what is special during the Bangkok International Motor Show. But there are some hot deals for sure available during this limited time.
Thank you so much, Michael.
ขอบคุณครับ Thank you so much.
ขอบคุณ ค่ะ Thank you.
Thank you for your time.
มากันที่ Audi กันบ้างนะคะ พิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่า A5 Plug-in Hybrid เนี่ยมาเปิดตัวที่เมืองไทยครั้งแรก แบบทั่วโลกเลยที่มอเตอร์โชว์
ที่แรกในโลกเลยครับ ที่แฟน Audi ในเมืองไทยจะได้สัมผัสก่อนใครกับ
โอ้โหค่ะ
A5 Plug-in Hybrid ด้วยเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid เนี่ยนอกจากจะแรงแล้ว 367 แรงม้า
อือหือ
ยังให้ระยะทางวิ่งไฟฟ้าอีก 114 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย ไม่ได้ใช้ในโหมดน้ำมันด้วยซ้ำเป็น Electric Range ล้วนๆนะครับ
ค่ะ
แต่ Audi AG เองนะครับ ก็นิยามว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใหม่แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมทุกตารางนิ้วเลย ถูกอัปเกรดในทุกๆมุมเลย
อืม
ดีไซน์รอบคันทั้งหมดเป็นรถรุ่นใหม่ที่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับ
ค่ะ สังเกตเห็นว่าเป็นพวงมาลัยซ้าย แต่ว่าต่อไปจะเป็นพวงมาลัยขวาแล้วมาขายในไทยถูกไหมคะ
ครับผมแน่นอนครับ Audi A5 จะถูกผลิตพร้อมกับทุกตลาดทั่วโลกเลยที่จะเป็น plug-in hybrid นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รับรถในช่วงไม่เกินเดือน
ค่ะ
7 กรกฎาคม สิงหาคมปีนี้นะครับ
ค่ะ นอกเหนือจาก A5 Plug-in Hybrid แล้วเนี่ย มีรุ่นไหนอีกคะที่โดดเด่น
ในงานนี้เรานำรถมาเปิดตัวทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันนะครับมี
ค่ะ
A5 Avant นะครับ A5 Sportback
ค่ะ
ที่เป็น 4 ประตูนะครับ รวมถึง RSQ8 ที่มาโชว์ครั้งแรกในงานนี้เหมือนกัน RSQ8 Performance มี RS3 นะครับ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งคือเป็น S6 e-tron เป็นรถไฟฟ้า Avant รุ่นแรกของ Audi ที่เป็นสาย Performance และอยู่ใน Body Type ที่ได้รับความนิยมที่สุดของ Audi เลย
สนใจอยากเป็นเจ้าของค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
สิทธิพิเศษข้อเสนอแคมเปญมากมายครับสำหรับ RS นะครับมีดอกเบี้ยพิเศษทุกรุ่นนะครับสำหรับรถ e-tron ส่วนลดและสิทธิพิเศษสูงสุดถึง 1 ล้านบาท และสำหรับรถยอดฮิตอื่นๆนะครับก็ยังมีดอกเบี้ยพิเศษสูงสุด 0% 7 ปี
อ๋อ แบบนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เชิญมาดูได้ที่ Audi เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้สัปดาห์เดียวไม่พอค่ะบอม เพราะว่าเดินมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ คือตัวแบรนด์เองก็หลากหลายมากนะคะ
ครับ
แล้วในแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็ซอยย่อยรุ่นต่างๆ เพื่อความต้องการของทุกคนอาทิตย์หน้าสงสัยต้องมาใหม่ค่ะ
ต้องมาครับ แล้วก็บอกเลยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยแต่ละแบรนด์ที่นำเสนอก็ยังมีความน่าสนใจนะครับ บางแบรนด์เนี่ยต้องบอกปีนี้เปิดตัวรถพร้อมกันถึง 2 รุ่นนะพี่ เรียกว่ามีทั้งบางแบรนด์นี่มีทั้งดีเซล มีทั้งไฮบริด บางแบรนด์มีทั้งไฮบริดทั้งปลั๊กอินไฮบริด เรียกว่าถือโอกาสเอาตั้งแต่ต้นปีนี้เลย เปิดใส่กันไปก่อนเลย ผู้บริโภคจะได้เลือกได้นะครับตามความต้องการใช้งานของแต่ละคนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอผมกับพี่เผยได้นะครับกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 เดี๋ยวพาไปชมกันต่อครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ